ทุกวัย
ชีวิตผมเนี่ยติดลบมีถึงขนาดว่ามีหมายศาลเนี่ยมาติดหน้าบ้านเลย365วันเนี่ยวันสงกรานต์เขาสาดน้ำผมส่งของนะฮะ ชีวิตผมก็มีเป้าหมายถ้าเกิดว่าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้เนี่ยพ่อแม่เราลำบากตัวเราเองก็ลำบาก
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา ใหม่ Mitsubishi Attrage Miracle Seaweed by กลีบบัว สถาบันความงามเมโกคลินิก ซีวิลล่าภูวิลล่า หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจ KPN Motor Car จากจุดเริ่มต้นของเด็กหนุ่มวัย 17 ปี ที่ชีวิตพลิกผัน เมื่อธุรกิจครอบครัวล้มเหลว จนมีหนี้หลายล้านบาททำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิต จากนักศึกษาในมหาวิทยาลัย มาเป็นพนักงานขายอะไหล่รถยนต์เพื่อปลดหนี้ให้ครอบครัว เขามุ่งมั่นศึกษาหาความรู้ จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไหล่และขยายเป็นธุรกิจของตัวเอง จนสามารถชดใช้หนี้ให้ครอบครัวได้สำเร็จ และด้วยความเชี่ยวชาญนี้ทำให้เขามองเห็นโอกาสใหม่ในธุรกิจรถแท็กซี่ เพราะรู้จริงในเครื่องยนต์ทุกชิ้นส่วน เขาจึงสามารถคัดสรรรถคุณภาพดี ที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับรถแท็กซี่ ยกระดับแท็กซี่เมืองไทย ให้กลายเป็นแท็กซี่ VIP ที่ได้มาตรฐาน สร้างอาชีพให้แก่คนขับแท็กซี่มาแล้วกว่า 5,000 คน กับอายุน้อยร้อยล้าน เกียรติศักดิ์กีรติยากรสกุล
อะไรเนี่ยพี่ก้องเดี๋ยวก่อนทำอะไร
ใช่ไหม เรียกแท็กซี่ไงแต่ว่ามันไม่ใช่
หาแท็กซี่
ครับ
พี่ก้องจะให้หาแท็กซี่ทำไมพี่ก้องนัดอีฟมาที่นี่จะให้มาเจออายุร้อยล้าน
แหม ก็เจ้าของอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะครับเป็นเจ้าของ
อ๋อ
KPN Motor Car ครับ
อ๋อ
นี่นะครับอยู่ในธุรกิจของแท็กซี่ครับเขาเริ่มต้นนะครับจากเด็กขายอะไหล่จนวันนี้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจแท็กซี่ดูแลธุรกิจแท็กซี่เป็นร้อยร้อยพันพันคันเลยล่ะครับ
อ๋อ อ๋อ ยอดเลยพี่ก้องเอาจริงๆนะธุรกิจแท็กซี่ไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าคิดดูนะคะคุณผู้ชมแท็กซี่วิ่งวันหนึ่งอ่ะ24ชั่วโมงแล้ววิ่งตลอด9ปี24ชั่วโมงตลอด9ปีเนี่ยคนที่จะมาทำได้นี่ต้องมีความรู้เรื่องอะไรเรื่องระบบเยอะมาก
อืม ครับ อ๋อ อยากเจอใช่ไหมคราวนี้เรียกคราวนี้ต้องถูกแน่เลย
ๆอ่ะฮะ
โอ้คุณเรสวัสดี
โอ้
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับอายุน้อยร้อยล้านแท็กซี่
ะ
VIP ของเราในวันนี้ครับ
ถามพี่เดย์ก่อนเลยละกันนะคะว่าพี่เดย์ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ 35 ปีครับ
โอ้ย
35 ปีคุณเลเองอยู่ในธุรกิจของอะไหล่รถยนต์อยู่ในธุรกิจของแท็กซี่ทั้งหมดกี่ปีครับ
ค่ะ
อะไหล่รถยนต์เนี่ยผมอยู่ในวงการมา 17 ปี
โอ้
นานมาก
ฮะ
แท็กซี่ก็ 5 ปีครับ
เห็นอะไรในวงการแท็กซี่ว่าน่าสนใจสามารถสร้างเป็นธุรกิจร้อยล้านได้อะครับ
เป็นตลาดที่กว้างมากครับปริมาณแท็กซี่ณปัจจุบันนี้ประมาณ 100,000 คันในกรุงเทพ
อ๋อฮะ
อ๋ออยากรู้แล้วว่าแท็กซี่ VIP นี่มันแตกต่างจากแท็กซี่ธรรมดายังไงงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันอย่างละเอียดด้านในดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
น่าสนใจน่าสนใจ
ไป พี่เดคะถามก่อนเลยอย่างแรกว่าธุรกิจแท็กซี่นี่มันใหญ่ขนาดไหนคะตลาดแท็กซี่ก่อนละกัน
ครับปริมาณแท็กซี่ในกรุงเทพปัจจุบัน 100,000 คันครับ
ค่ะ
ขับแท็กซี่อ่ะมันดียังไงอะคุณเลทำไมคนถึงมาขับตั้งเป็นแสนๆคนนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นอาชีพที่อิสระเฉลี่ยถ้า 6-8 ชั่วโมงนะครับก็อยู่ราวประมาณสัก
ค่ะ
1,500 บาทถึง 2,500 บาท
เฮ้ยต่อวันก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ
ต่อวัน
10 วันก็ 25,000
เนี่ย อ๋อ
30 วันก็ 75,000
ค่ะ
แล้วคุณเลเองมีส่วนในการบอกว่าทำให้คนมีอาชีพแท็กซี่ประมาณทั้งหมดกี่คันในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา
อืม
สามารถสร้างคนที่เข้าไปอยู่ในระบบแท็กซี่ได้ 5,000 คน
เมื่อกี้เห็นบอกว่าธุรกิจแท็กซี่ของพี่เรนี่ไม่ธรรมดาแต่เป็นแท็กซี่
ครับ
VIP มันแตกต่างจากแท็กซี่ธรรมดายังไงบ้างคะ
เป็นการยกระดับแท็กซี่วันนี้คนที่จะขึ้นแท็กซี่เนี่ยมีความจำเป็นที่จะขึ้นนะฮะไม่มีใครที่แบบว่าอยากจะจอดรถเพื่อจะขึ้นแท็กซี่พี่จะมาทำโครงการที่แบบว่าให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยอยากที่จะขึ้นแท็กซี่คือจอดรถไว้กับบ้านแล้วก็
อืม อ๋อ
เรียกแท็กซี่ VIP ของเรา
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในปี 2556 เว็บไซต์ hotel.com ได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวกว่า 30 ประเทศโหวตเมืองที่แท็กซี่ดีที่สุดในโลก ซึ่งอันดับหนึ่งได้แก่ลอนดอน ที่เด่นเรื่องความปลอดภัย อันดับ 2 นิวยอร์ก เด่นเรื่องจำนวนการให้บริการอย่างเพียงพอ และอันดับ 3 โตเกียว เด่นเรื่องบริการดีแบบคนญี่ปุ่น ส่วนกรุงเทพของเรานั้นอยู่อันดับ 8 ซึ่งเด่นในเรื่องความคุ้มค่าค่ะ ใครที่สนใจธุรกิจแท็กซี่ ลองนำจุดเด่นเหล่านี้ไปปรับปรุงบริการของตัวเองดูบ้าง ไม่แน่ว่าอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป อาจเป็นคุณก็ได้นะคะ โอ้ว้าว
จากไอเดียเนี่ยที่อยากจะให้บอกว่าคนทิ้งรถของตัวเอง
ครับ
มาขึ้นแท็กซี่เนี่ยครับพอมีไอเดียเงี้ยต้องทำยังไง
ครับ คือแท็กซี่ VIP ของผมเนี่ยจะแตกต่างกันเนื่องจากว่าเราคัดเลือกเป็นรุ่นดีที่สุดนะครับเป็น
ค่ะ
Corolla Altis 1.6G ระบบความปลอดภัยทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบที่ดีที่สุดในรถรุ่นนั้น
เออ
สีรถเนี่ยเราทำสีรถระบบ 2K ความเงางามเนี่ยจะเหมือนกับรถที่ออกมาจากโชว์รูมเลยครับ
ครับเข้าไปได้ข้างในเป็นไงสบายกว่ารถแท็กซี่ปกติไหม
โอ้สบายมากครับภายในก็จะเห็นว่าเป็นเบาะหนังนะครับ
นี่เบาะหนังอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ปลูกพื้นเป็นหนังนะครับ
ครับ
เออ
ป้องกันไรฝุ่นให้
อืม
อ๋อ
กับผู้โดยสารแล้วก็คนขับครับพี่
เพราะบางทีเข้ารถแท็กซี่แล้วบอกว่ามันกลิ่นอับๆเพราะว่าของเขาไม่ได้ทำจากหนัง
อ๋อ
ใช่ครับระบบมิเตอร์เนี่ยเราก็เป็นระบบมิเตอร์สัมผัสนะครับมีใบเสร็จปริ้นออกมาได้ด้วย
ครับ อันนี้ขอเป็นความรู้เลยทราบมาว่าแท็กซี่เนี่ยคันคันหนึ่งเนี่ยเขาวิ่งกัน
ครับ
24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนกันแบบว่า
ครับ
8-9 ปีนะครับในวิธีการ maintenance ในแบบของคุณเลเองเนี่ยทำยังไงให้รถมันวิ่งได้อึดอย่างนั้นนะคุณเล
เออ เออ
ดูแลรักษานะครับให้ถูกวิธีนะครับ
ค่ะ
วันนี้รถยนต์เป็นปัจจัยที่5นะครับในฐานะที่เป็นผู้จำหน่ายอะไหล่รถยนต์มาก่อนนะฮะ
ค่ะ
การเลือกที่จะในการซ่อมบำรุงต่างๆเนี่ยก็มีส่วนคือวันนี้ทางโตโยต้าบางกอกก็รองรับในเรื่องของ
อืม
บริการ maintenance นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกที่นี่ได้เลย
ในยุทธภพผมบอกว่าการค้าขายอะไหล่มากว่า 17 ปีเนี่ยความภูมิใจของธุรกิจนี่คืออะไรครับ
ความภูมิใจที่ผมได้รับก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะฮะอะไหล่ที่เราให้ลูกค้าเนี่ยไปใช้แล้วเนี่ยได้รับความปลอดภัยได้รับความมั่นใจนะครับในการเดินทางในการใช้รถคันนี้ที่เขาจะเดินทางไปรับไปส่งคนในครอบครัวนะฮะเราก็คัดกรองอะไหล่ที่ดีที่สุดนะครับส่งมอบให้กับลูกค้า
อย่าฝันนานเกินไป อย่าลืมใช้โอกาสที่มี พงศิษฐ์ คัมภีร์
ของผมเนี่ยชีวิตผมเนี่ยติดลบถึงขนาดว่ามีหมายศาลเนี่ยมาติดหน้าบ้านเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้เนี่ยพ่อแม่เราลำบากตัวเราเองก็ลำบาก